ข้อคิดธรรมะดีๆ จากหนังสือฉลองหนึ่งร้อยปี ชาตกาล พระพรหมมังคลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสนอตอน ดึงเข้าและดันออก ดึงเข้าและดันออก สิ่งใดเราต้องการแล้วเราได้สมใจ เราก็สบายใจ สิ่งใดที่เราไม่ต้องการ แต่มันเข้ามาในวิถีชีวิตของเรา เราก็ไม่สบายใจ การไม่สบายใจนั้น ก็ต้องผลักดันสิ่งนั้นออกไป แต่ว่าสิ่งใดที่เราชอบใจ เราพึงใจ เราก็ต้องดึงเอาสิ่งนั้นเข้ามาในวิถีชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเราทุกคน จึงอยู่ด้วยการดึงเข้ามาบ้าง ดันออกไปบ้าง อะไรที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเราแต่ละคนนั้น ล้วนแต่เราคิดเราสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้น ถ้าเราคิดสร้างขึ้นในความผิด ก็เป็นความผิด เป็นความทุกข์ขึ้นมา ถ้าเราสร้างในทางถูก ก็เป็นความถูกความชอบขึ้นมา เมื่อเราได้พิจารณาไป ศึกษาไป ก็จะพบความจริงว่าอะไรถูกอะไรผิด เมื่อพบความจริงแล้ว เราจงพยายามแก้ไขสิ่งนั้นต่อไป การพยายามแก้ไขสิ่งที่ผิดนั้น นั่นแหละจะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าไป